เพื่อ ฟังเพลงต่อไปเลยนะครับเป็นบทเพลงที่ครูสลาแต่งเหมือนกันนะครับเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่า เพราะหัวใจมีไว้สำหรับรักเธอนะครับผม มีแต่เพลงอกหักเท่านั้นเลยครับ ขอฝากไปนะครับ สองบทเพลงนี้นะครับ
เจ็บเพียงไหนสิปกป้องใจ บ่ให้เป็นแผล เธอบอกแค่เธอบ่สนเธอมีคน อื่น สิหาทางออกสิบอกหัวใจบ่ให้คมคืน สิยิ้มระรื่น กับเธอถึงเจอความช้ำบ่จดจำสิ่งที่ทำให้โกรธเคืองเธอ ถึงสิเจอถึงสิโดนกี่หนก็ตามสิแปลงความเจ็บมาเป็นความสุขให้ใจทุกอย่าง ถึงการกระทำเธอทำน่าช้ำเพียงไหน เพราะหัวใจ ผมใช้รักเธอเกินครึ่ง ส่วนหนึ่ง ให้ความคิดถึงแบ่งใช้ ความเจ็บมายืมความซึมมาขอผมก็บ่ให้ ที่เหลือเก็บไว้สำหรับอภัยเพื่อเธอช้ำมา เข้าใจนะที่ผมพูดมาแบบพาดวงใจ นานเท่าใด พร้อมจะโดนและทนฟัน ฝ่า สิลบหรือบวกสิหยัดสิยืนผ่านคลื่นน้ำตา ชาตินี้เกิดมาหน้าที่หลักก็คือรักเธอ เพราะหัวใจ ผมใช้รักเธอเกินครึ่ง ส่วนหนึ่ง ให้ความคิดถึงแบ่งใช้ ความเจ็บมายืมความซึมมาขอผมก็บ่ให้ ที่เหลือเก็บไว้สำหรับอภัยเพื่อเธอช้ำมา เข้าใจนะที่ผมพูดมาแบบพาดวงใจ นานเท่าใด พร้อมจะโดนและทนฟันฝ่า สิลบหรือบวกสิหยัดสิยืนผ่านคลื่นน้ำตา ชาตินี้เกิดมาหน้าที่หลักก็คือรักเธอเพราะชาตินี้เกิดมาหน้าที่หลักคือผมรักเธอ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ต้อมสกุลพันธ์ด้วยนะครับโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับ
เพราะมากนะฮะกับเพลงนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
หน้าที่หลักก็คือรักเธอใช่ไหมพี่ต้อม
ครับผม
เพลงนี้ใครเขียนครับ
อาจารย์สลาคุณวุฒินะครับผม
อ๋อครับผมเพลงนี้คุณกุศลาเขียนให้นะฮะก็พี่ต้อมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อ
รู้สึกยังไงวันนี้ได้มา ขอนแก่น
รู้สึก ดีใจนะครับเนาะได้มาพบพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับเนาะ ผมเป็นคนอุดรธานีนะครับอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับเนาะ
เอ้า
ถ้าได้ยินเสียงเพลงก็
นี่อยู่กันมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าพี่ต้อมเป็นคนอุดร
ฝากบทเพลงไว้นะครับเนาะสองบทเพลงครับ อย่าใจดำกับความคิดถึงและ เพราะหัวใจมีไว้สำหรับรักเธอนะครับผม
นี่นะครับผมติดตามพี่ต้อมได้ใน
สนับสนุนคนอุดรธานีนะครับเนาะ
YouTube นะฮะ ครับติดตามพี่ต้อมได้ใน YouTube นะครับผมพิมพ์ว่าต้อมสกุลพันธ์ก็จะขึ้นมาเลยนะครับสองบทเพลงนี้ก็เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ต้อมสกุลพันธ์อีกครั้งหนึ่งคร
ขอับคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม
บโอ้โห ศิลปินหนุ่มจากจังหวัดอุดร